ตอนเนี้ยผมเหลืออีก สี่สิบ ครั้งนะครับ เหลืออีก สี่สิบ ครั้ง ซึ่งผมดองเม็ดเอาไว้เนี่ยออยู่ที่ สิบแปด เม็ดนะครับ เปิดเนี่ยอัดไปก่อนเลยแล้วกัน สิบ เม็ดฮึบ ถ้ามาเลยนี่ฮาเลยนะ อุ้ย ยังไม่มานะฮะ โอ้ให้ A ตัวเดียว สิบเหลือ สิบ นะครับ เรามาเปิดดูว่าเราได้ไหม
Golden เติมเกม บริการเติมเกมมือถือออนไลน์ บริการเติมเกมราคาถูกรวดเร็วปลอดภัย และมีเกมให้เลือกมากมาย เติม Zenless Zone Zero ใช้แค่ ยู ไอ ดี ไม่วุ่นวาย ไม่ต้องรอนาน เข้าไปเลยที่ ดับเบิลยู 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 ดอท โกลเด้นเติมเกม ดอท คอม หรือ ไลน์ แอท โกลเด้นเติมเกม ดอท คอม แอดมินดูแล ยี่สิบสี่ ชั่วโมง เติมได้ไม่อั้นที่ Golden เติมเกม ลิงก์อยู่ใต้ description นะจ๊ะ
ครับ จูหยวน let's go จูหยวน ฮึบ S มาไหมครับผม โอ้โห จบ ไม่มี S A ตัวเดียวอีกต่างหาก <laughs> A ตัวเดียวอย่าบอกว่ามันคือ กูว่าแล้วเบน <laughs> แต่รอบเนี้ย ผมว่ามันน่าจะมาแล้วปะมันเท่าไหร่อ่ะ มันเศษอ่ะ ใช่ไหม มันเศษอ่ะ มันยี่สิบกับสามอ่ะ มันเศษนะครับ ผมว่ารอบนี้มัน S แล้วล่ะปะ จูหยวน จวนอยู่ น่าจะ S นะ อ่า S จริงด้วยครับ ว่าแล้ว ว่ามัน S <laughs> ความรู้สึกนี้มาอีกแล้ว ความรู้สึกนี้มาอีกแล้วนะครับ หรือจะเป็นจูอะไร อาจจะเป็นไคจูหมายเลขแปดก็ได้นะ อาจจะไม่ใช่จูหยวน อาจจะเป็นไคจูก็ได้นะ ลุ้นว่ะ อุ้ย และ A ตัวแรกครับมาแล้วเป็น นิโคครับ กูแปลกๆเลยว่ะ มึงเปิดอีเทอร์มาอย่างเงี้ย คือมึงเปิดมาเป็นอีเทอร์ให้กูอย่างเงี้ย กูรู้สึกแปลกๆเลยนะ เอ้ย ยังครับ ยัง อีเทอร์ คือเปิดมาด้วยอีเทอร์เลยนะฮะ จูหยวนหรือเปล่า จังหวะนี้ ยังครับ ยัง อันต่อไปนี้หรือเปล่า อันต่อไป นี้หรือเปล่า แล้วเนโกมาต้าครับ ก็เป็นสิ่งที่ผมอยากได้ ก็โอเค จูหยวนไม่มาครับ แต่มาเป็นเนโกะก็ถือเป็นตัวที่ผมยังไม่มีเหมือนกัน ใช่แต่ก็เสียดายว่ะ ใจก็อยาก ใจก็อยากได้จูหยวนนะ เพราะว่า ไม่เป็นไร ไม่เป็นไร อย่างน้อยเนโกะก็ยังดี เนโกะก็ยังดีครับ เพราะว่ายังไม่เคยได้ เนโกมาต้านะครับ ก็เท่ากับว่ารอบหน้าก็คือ ไม่ได้อะไรเลยก็ อย่างน้อยก็การันตีแน่นอนนะครับ ไม่ได้จูยวนนะครับ รอบที่แล้วเราได้เอลเลนโจไปแล้วเนาะ รอบนี้เขาไม่ให้เราแล้วนะครับ ในอัตรา ห้าสิบ ห้าสิบ <laughs> ไม่เป็นไร ไม่เป็นไร